สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 10 เดือน 2 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกหนักนะครับผม ช่วงเวลา 20:11 ถึง 21:11 เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ ก็เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมนะครับผม สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย